สวัสดีค่ะเพื่อนๆวันนี้นะคะ เรากลับมาอีกแล้วนะแล้วก็วันนี้นะคะ เดี๋ยวเราจะมารีวิวนะคะตุ๊กตา Monchhichi นะคะ ที่จะมาอัปเดตเพิ่มนะคะ จากครั้งที่แล้วนะน่าจะ105ตัวใช่ไหมคะตอนนี้ก็มีเพิ่มนะคะ มาอีก 6 ตัวนะคะ ทุกคนเนาะเดี๋ยวอาจจะลง บรรยากาศที่เราไปถ่ายมานะคะที่ Emporium นะคะชั้นหนึ่งนะคะ ที่เป็นแบบเขาจัดงาน Monchhichi นะคะ ทุกคนเนาะก็เดี๋ยวเราจะลงภาพให้ดูนะคะเนาะก็อาจจะแบ่งเป็นแบบช่วงท้ายคลิปนะคะ เดี๋ยวจะขึ้น time stamp ให้นะคะเดี๋ยวเราจะขึ้นให้นะคะว่าวินาทีไหนเนาะที่แบบว่าเผื่อเพื่อนๆแบบอาจจะอยากข้ามไปดูตอนที่แบบว่าบรรยากาศภายในงานที่เราไปเดินดูที่ Monchhichi ที่ Emporium นะคะเนาะแต่ก็อันนี้นะคะเดี๋ยวจะมารีวิวก็เป็นตัวที่106นะคะทุกคนเนาะก็เป็นตัวนี้นะคะนี่เป็น Bebichhichi นะคะเราซื้อเองนะคะทุกคนนี่ ซื้อมาจากใน Shopee นะคะ ก็ในร้านของ taketoys นะคะนี่ก็เป็นร้านของ Official โดยตรงนะคะทุกคนเพิ่งกดมาเลยนะคะนี่ก็เป็นแบบตัว baby นะคะเป็นตัวผู้ชายเนาะใส่หมวกสีฟ้านะแล้วก็ตัวนี้ก็เป็นรูปหมีนะคะเนาะใส่ชุดน่ารักมากเลยเป็นเอียมนะคะทุกคนเป็นแบบ baby นะคะหมวกนี่เอาออกไม่ได้นะคะเพราะว่าตรงนี้เขาเย็บติดนะคะทุกคนอันนี้ราคาเต็มจำไม่ได้นะน่าจะประมาณ790นะคะแต่ว่าเราซื้อใช้โค้ดลดนะคะก็เหลือ632บาทนะคะทุกคนเนาะ ก็เพิ่งกดมาเลยนะคะน่ารักมากนี่นะคะแบบเป็นสาย baby เนอะก็เลยชอบ baby นะคะนี่ก็เป็นตัวที่106นะทุกคน แล้วก็ตัวต่อไปนะคะเป็นตัวที่107นะคะนี่เราก็ซื้อเองเหมือนกันก็มาคู่กันนะคะเพราะว่าเขาเป็นแบบคอลเลคชันเดียวกันนะทุกคนจะซื้อตัวเดียวก็รู้สึกแบบมันแปลกๆก็เลยเอาตัวนี้ด้วยนะคะก็เป็นน้องกระต่ายนะคะเป็นแบบไซส์ S นะคะนี่ น่ารักเนอะเป็นแบบชุดเอี๊ยมนะคะเขาก็มาเป็นแบบคอเดียวกันเลยนะคะเนี่ย นี่ก็เป็นตัวผู้หญิงนะคะเนี่ยเขาน่าจะมีผมแกะตรงนี้ทุกคนแต่ว่า เราจับดูมันนูนๆตรงนี้เราคิดว่าน่าจะเป็นแบบมีผมแกะแต่มันเอาออกไม่ได้นะคะก็เลยแบบ อาจจะให้ดูในหมวกข้างในไม่ได้นะคะก็เป็นอันนี้เนาะนี่632บาทเหมือนกันเนาะใช้โค้ดเหมือนกันแล้วก็ตัวต่อไปนะคะ106 107ตัวที่108นะคะนี่ก็เป็นตัวนี้นะคะก็คือเป็นหนูน้อยหมวกแดงนะคะทุกคนจริงๆเราเคยมีแล้วนะคะตัวนี้เนาะที่เคยแบบถ่ายคลิปไปนะคะแต่ว่าอันนั้นมันเป็นมือสองนะที่แฟนซื้อมาแล้วเราก็รู้สึกว่า มันค่อนข้างเก่านะคะแล้วก็แบบมีกลิ่นคือมันเป็นกลิ่นแบบกลิ่นเขาเรียกว่ากลิ่นแบบกลิ่นเก็บอะทุกคนแล้วเราไม่ค่อยชอบนะคะตัวนั้นแล้วก็เอาไว้นอกห้องนะคะไม่ได้ไว้ในห้องทีนี้พอเหมือน taketoys เขาเอาเข้ามาขายเนี่ยเราก็เลยแบบตอนแรกลังเลว่าจะซื้อดีไหมแต่ก็รู้สึกว่าเฮ้ยอยากได้อะมันเหมือนแบบมันติดใจอะทุกคนเพราะว่ามันแบบเราไม่ชอบอันนั้นเนาะไม่ชอบตัวนั้นที่ซื้อมาที่เป็นมือสองก็เลยแบบกดอันนี้มาด้วยนะคะอันนี้ราคา632บาทเท่ากันเนาะ ก็เป็นหนูน้อยหมวกแดงเอาหมวกออกได้นะคะทุกคนนี่ เนี่ยอันนี้ก็จะเป็นตัวผู้หญิงเขาก็จะมีแกะนะทุกคนเนี่ย น่ารักมากคือแบบมันน่ารักมากเลยอ่ะทุกคนนี่นะคะก็เป็นหนูน้อยหมวกแดงเนาะก็มีจุกนมนี่ยังไม่ได้เอานี้ออกเลย ผ้าเนี่ย เรียกกระดาษเนาะเขาก็จะมีกระดาษมาให้ตรงเนี้ย ก็ยังไม่ได้ออกเลยเดี๋ยวค่อยออกแล้วกันเก็บไว้ก่อนอย่างนี้แล้วกันนะคะนี่ก็เป็นหนูน้อยหมวกแดงนะน่ารักมากเลยอันนี้บอกแฟนว่าอันนี้ซื้อมาให้พี่นะ <laughs> เขาก็บอกว่าใช่เหรอ <laughs> เราก็บอกใช่ซื้อมาให้เพราะว่าไอ้ตัวนั้นนะมันเก่าแล้วก็ไม่ค่อยชอบก็เลยแบบซื้อมือหนึ่งมาให้นะคะนี่ ก็เป็นตัวที่108นะคะ แล้วก็ตัวต่อไปนะคะก็เป็นตัวนี้นะคะ คือเขามาคอเดียวกับหนูน้อยหมวกแดงอันนี้เป็นตัวหมาป่านะคะทุกคนก็ที่เทคทอยเหมือนกันเนาะเราซื้อมาทีเดียว4ตัวเลยนะคะ ก็ราคาเท่ากันนะคะ632 บาทนะคะทุกคนเพราะว่าใช้โค้ดนะคะมันก็ลดเนาะถ้าราคาเต็มไม่แน่ใจนะอาจจะ790นะคะทุกคนเนาะเนี่ยอันนี้ก็เป็นหมาป่าเนาะคือตอนแรกก็คิดว่าเอ้ยในเมื่อเราซื้อหนูน้อยหมวกแดงแล้วเราก็ต้องมีหมาป่าใช่ไหมคะแบบมันต้องมาคู่กันอะมาเป็นคอเดียวกันนะคะทุกคนเนาะ เนี่ยเราก็เลยกดมาคู่กันเลยเนาะก็เป็น4ตัวนะคะที่เราซื้อมานะคะ ดีใจมากเลยนะคะที่เทคทอยเขาเอาแบบรุ่น baby แบบอย่างเงี้ยเข้ามานะคะ แล้วก็ ตัวต่อไปนะคะตัวที่110นะคะก็เป็นอันนี้เป็น Baby Size SS นะคะอันนี้ซื้อจากที่ Emporium เนาะก็ที่ไปมานะไปที่เขามีจัดอีเวนต์นะคะ Monchhichi เนาะ Exclusive Thailand นั่นน่ะใช่นะคะอันนี้ก็เป็นแบบอันนี้แฟนซื้อนะคะก็ซื้อที่งานเลยเนาะ890 บาทนะคะทุกคน มันเป็นไซส์ SS นะคะคือมันจะเล็กนะคืออันนี้เขาทำพวงกุญแจมาแล้วเนาะ ถ้าไซส์ S ธรรมดาเนี่ยของ baby มันจะตัวเท่านี้นะคะทุกคนเห็นไหมแต่ถ้า SS เนี่ยมันจะเป็นแบบรุ่นนักเรียนเนี่ยที่มันแบบมันจะเล็กลงมานะคะก็อันนี้นะคะเขา X กับ Take Toy นะคะเนี่ยมันจะมีป้ายด้วยนะเป็นสีดำ แล้วก็เป็นแบบพวงกุญแจนะคะไข่ปลาเนาะแต่ก็จะมีอันนี้ให้ด้วยอ่ะเนี่ย เป็นแบบ Take Toy นะคะอันนี้ก็เป็นรูป นี้คือเขาเป็นคอลเลกชันของประเทศไทยนะคะทุกคนก็จะมีชุดนักเรียนเนาะแล้วก็มีมวยไทยนะคะนี่เป็นเด็กชายนะคะเป็นชุดนักเรียนนะแฟนเขาชอบนะคะเขาก็เลยซื้อมานะคะตัวนี้เนาะ ก็เป็นแบบสีดำแบบดำเลยอ่ะคือดำเลยเนาะดำปิดปีเลย <laughs> แล้วก็เป็นพวงกุญแจนะคะทุกคนนี่นะตัวกระจึงนึงนะคะ แล้วก็ตัวสุดท้ายนะคะตัวที่111นะคะก็เป็นน้องนักเรียนผู้หญิงนะคะ มาคู่กับน้องคนเมื่อกี้แหละเหมือนกันเลยแต่คนนี้ก็จะมีโบสีขาวติดอยู่ที่ผมด้วยนะนี่ก็เป็นกระโปรงนะคะเนาะ เป็นเหมือนเอี้ยมชุดอนุบาลอะเหมือนชุดอนุบาลประเทศไทยนะคะแล้วเราเคยเรียนโรงเรียนตอนอนุบาลก็ใส่กระโปรงน้ำเงินอย่างนี้เหมือนกันเนาะเรียนที่โรงเรียนสหพาณิชย์นะคะตรงปุณณวิถีเนาะแต่ไม่ได้เป็นเอียมนะคะเป็นกระโปรงน้ำเงินอย่างเงี้ยแหละแล้วก็ตัวผู้หญิงเนี่ยเขาจะเป็น ป้ายเนี่ยจะเป็นสีขาวนะคะทุกคนก็เขียนว่า Monchhichi X กับ Take Toy นะคะ ก็เป็นตัวชายกับหญิงนะคะ ราคาเท่ากันนะคะ890เนาะ คืออันนี้ซื้อที่ในงานนะคะแต่ถ้าเกิดใครรู้สึกว่าเฮ้ยอยู่ไกลไม่ได้แบบว่าไม่ได้อยู่ในเมืองเนาะก็สั่งใน Shopee ก็ได้นะคะทุกคนเนาะก็ของ Take Toy โดยตรงนะคะเราก็สั่งเหมือนกันแล้วก็ที่สำคัญคือถ้าเกิดสั่งออนไลน์เนี่ยก็ยังใช้โค้ดใช้อะไรมันก็ยังลดได้นะคะทุกคนเนาะแต่ถ้าเกิดว่าไปซื้อที่ หน้าร้านหรือว่าหน้างานอาจจะไม่ได้เขาไม่ได้ลดราคานะคะเขาก็จะขายราคาเต็มนะคะทุกคนเนาะ ก็อันเนี้ยแฟนเราเขาชอบเขาก็ซื้อมาคือตอนแรกอะเราไปดูมาแล้วนะคะก่อนหน้านี้ที่เขามาวางขายที่ B10 นะเขาที่เขาไปวางขายอะแต่เราอะไม่ค่อยชอบนะคะทุกคนเพราะว่าไม่ค่อยชอบคอลเลคชันที่เขา X กับประเทศไทยอะ <laughs> คือไม่ชอบเพราะว่ามันแบบเราไม่ชอบมันเฉยๆเนาะจริงๆตัวนักเรียนเราก็ไม่ค่อยชอบนะคะมันค่อนข้างดำสนิทอะแต่พอดีแฟนเขาชอบเขาก็เลยซื้อมานะคะ เราไปมาแล้วครั้งแรกเลยก่อนที่เขาจะจัดอีเวนต์เราไปมาแล้วแต่เราก็บอกแฟนว่าหนูไม่ค่อยชอบแบบคอลเลคชันนี้เลยก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะที่เป็นช้างเป็นชุดนักเรียนที่มันเหมือนมัธยมหรือประถมนี่แหละเราก็ไม่ได้ซื้อนะคะแล้วก็ที่เป็นมวยไทยก็ไม่ได้ซื้อเนาะแต่ที่ไปมาแฟนก็ซื้ออันนี้นะ แล้วก็ที่เขาซื้อมานะคะก็จะมีอันนี้ด้วยหมวกนะคะเนี่ยเป็นหมวก790 บาทนะคะ Monchhichi โตเกียวนะคิดไซส์ S ของเด็กเหรอ นี่แฟนเขาซื้อมานะคะเนี่ยลองแกะดูหน่อย อุ้ยเด็กเหรอคะเด็กหรือเปล่าอ่ะมันดูไม่ออกมันก็ดูเป็นของผู้ใหญ่อยู่นะเนี่ยคือสีแดงแบบสีแดง Monchhichi เลยนะคะทุกคนเนาะแล้วก็อันนี้เป็นรูป Monchhichi ตัวผู้หญิงนะคะ ก็อ๋อน่าจะเป็นของ แบรนด์ของน้องสายฟ้าพายุนะคะ ของแม่ชมเนาะเนี่ย เขาเอกกับ Monchhichi นะคะ นี่ น่ารักจังเลยนี่นะคะ ไหนลองใส่สิ อุ้ยน่ารักมากทุกคนเป็นหมวกสีแดงนะคะเราใส่ได้พอดีหัวเราเลยอะ <laughs> มันก็สามารถขยับได้นะคะทุกคนเนาะ ก็อันนี้เขาเขียนว่าเป็นไซส์ S นะคะเนี่ยไม่แน่ใจนะว่ามีไซส์อื่นหรือเปล่านะคะแต่พอดีนี้แฟนเขาหยิบมานะก็เป็นแบบไซส์ S นะคะทุกคนแล้วก็อันต่อไปนะคะเป็นเสื้อนะคะอันนี้แฟนซื้อมานะ1ตัวนะคะเขาอยากใส่นะแต่ว่าเราไม่ได้ซื้อนะเพราะว่าเราไม่ค่อยอยากได้เสื้อเท่าไหร่แต่จะบอกว่าเสื้อนี้คือนุ่มมากทุกคนคือผ้าเขาแบบดีมากเลยอ่ะมันค่อนข้างนุ่มแบบ มันนุ่มอ่ะมันนุ่มคล้ายๆเหมือนกำมะหยี่เลยแล้วว่าเขาทำผ้าดีมากนะคะอันนี้ก็น่าจะเป็นของ Monchhichi อันนี้เป็นของ Take Toy นะคะทุกคนเนาะเขาก็จะมีหลายลายนะเดี๋ยวเราจะลงรูปในวิดีโอให้ดูนะเราก็ไปถ่ายมาอยู่แล้วมีหลายลายเหมือนกันมีทั้งของ Take Toy แล้วก็ของสายฟ้าพายุนะคะของแบรนด์ของแม่ชมเนาะอันนี้ก็ตัวนี้790 บาทนะคะเขาบอกให้ scan to scan เอาสแกนได้ด้วยเหรอยังไม่ได้สแกนยังไม่ได้สแกนนะอันนี้ก็เป็น free size นะคะทุกคนเขาอก44นะคะเนี่ยเป็น free size เนาะก็จะมีหลายลายอยู่นะคะส่วนเสื้อเนี่ยเขาก็จะมีใน Shopee เหมือนกันนะคะทุกคนก็ไปดูได้นะแบบมันเป็น free size เนาะเดี๋ยวเราจะลองทาบให้ดูนะมันก็ <laughs> ใหญ่อยู่นะคะทุกคนใหญ่ไหมใหญ่มากเลยอะเราใส่ก็คือเป็นเหมือนกระโปรงเลยอะขออนุญาตยืนนะ อ้าวมองไม่เห็นนะทีนี้ นี่นะคะทุกคนมันก็แบบค่อนข้างใหญ่มากเลยเนาะ ก็แฟนเขาจะใส่นอนนะคะก็เป็นเสื้อขาวนะด้านหลังก็ไม่มีลายนะข้างหน้าก็เป็น Monchhichi นะคะ น่ารักมากคือผ้านุ่มแบบ ทุกคนนุ่มมากเลยนะคะเราอยากแบบให้ทุกคนแบบลองแบบ ไปสัมผัสได้นะถ้าใครที่แบบอยู่ในกรุงเทพเนาะคือผ้านุ่มแล้วก็ผ้าดีมากนะคะทุกคนแล้วก็เราอ่ะไปถ่ายรูปมาด้วยเนาะไปเล่นเหมือนแบบเขาเรียกไงเป็นแบบเขาจะมีตู้นะคะให้เราอ่ะถ่ายรูปกับด้านหลังมันจะเป็น Monchhichi นะคะนี่ก็ไปถ่ายรูปมานะคะ ได้เป็นแบบเป็นรูปคือต่อคิวแล้วก็เข้าไปถ่ายได้เลยนะคะทุกคนแล้วก็สแกนเงินจ่ายตังค์เนาะจะถ่ายกี่ทีก็ได้แล้วแต่คุณเลยเนาะแล้วก็ เหมือนแบบก็จ่ายตังค์เองเลยสแกนจ่ายนะคะแล้วก็ภายในงานนะคะเขาก็จะมีแบบเป็นอันนี้เขาเรียกว่าเหมือนสแตมป์ให้นะคะถ้าสำหรับคนที่แบบซื้อสินค้าเนาะแล้วเขาก็จะมีแบบให้เราแบบไปทำกิจกรรมอะไรในแบบในที่เป็นอีเวนต์นะคะก็จะมีเป็นอะไรอะถ่ายรูปลงโซเชียลมีเดียเนาะแท็กใน IG นะคะเขาจะให้เราแท็กใน IG เนาะเขาก็จะปั๊มให้แล้วก็ มี photo booth ก็ที่เราถ่ายมานะคะแล้วก็มีเป็นซื้อครบ 1,500 บาทจะได้ถุงสีแดงนะเดี๋ยวเราเอาให้ดูนะคะพอเราทำอะไรครบเสร็จแล้วใช่ไหมคะเขาก็จะให้เราอะไปหมุนกาชาปองเนาะว่าจะได้อะไรใช่ไหมคะมันก็จะมีแบบมีเป็นเสื้อ มีเป็นสมุดมีเป็นอะไรพวกนี้ค่ะเป็นกิฟต์อะไรเงี้ยไม่แน่ใจนะแล้วเราก็หมุนนะคะได้เป็นสมุด Monchhichi นะคะ ก็น่ารักมากเลยเนี้ยคือเป็นแบบ Monchhichi นะคะสำหรับไว้จดบันทึกเนาะก็เป็น Smiley Student นะคะเดี๋ยวแกะแล้วกันว่าข้างในเป็นยังไงนะ แกะให้ดู เป็น Monchhichi สีดำเนาะก็เป็นแบบคอลเลกชันที่เป็นนักเรียนแหละนี่ข้างในก็เป็นอย่างเงี้ยค่ะทุกคน เป็นสมุดแบบก็คือทั่วไปเนาะแต่ด้านนี้ก็จะเป็นผู้หญิงนะคะด้านนี้ก็จะเป็นผู้ชายเนาะเป็นสมุดแบบ เขาเรียกว่ามีเส้นเนาะก็ให้เราไว้เขียนเนาะลืมบอกว่าสมุดอันนี้ราคา195 บาทนะคะทุกคนก็มีขายนะไม่แน่ใจว่าอันเนี้ยน่าจะซื้อครบหรือว่าได้อะไรสักอย่างเนี่ยแหละค่ะที่เป็นแบบสิทธิ์ไว้แบบไปจับฉลากหรือจับอะไรสักอย่างนึงอะเนาะแฟนก็เลยแบบไปจับมานะคะแล้วก็สรุปคือไม่ได้ตุ๊กตาทุกคนได้เป็นพวงกุญแจนะคะแล้วก็อันนี้เป็นสิทธิ์สุดท้ายพอดีเลยที่แฟนได้นะคะอันนี้เขาเขียนราคาไว้ด้วยอันนี้ไม่แน่ใจว่าเขามีขายด้วยหรือเปล่าคะอันนี้มันราคา175 บาทเนาะแล้วก็อันเนี้ย อ๋อมีขายด้วยนะคะถุงใบละ95 บาทเขาเขียนไว้เนาะก็เป็น ถุงผ้าไม่ใช่ถุงผ้าเป็นถุงพลาสติกค่ะทุกคนเนาะก็เป็นเนี่ยรุ่นเขาเรียกไงเป็นมวยไทยนะคะนี่ก็เป็นผู้หญิงนะคะก็เป็นถุงพลาสติกนะคะเป็นถุงแบบเอาไว้แบบใส่ไปช้อปปิ้งได้นะคะทุกคนเนี่ยมันก็จะเป็นแบบ เนี่ยเราว่าใครไปซูเปอร์เอาไปช้อปปิ้งได้เลยเพราะว่าค่อนข้างหนาเนาะเราว่าหนามาก นี่นะคะมันข้างๆก็จะเป็นอย่างนี้เป็น B Train นะคะ แล้วก็เนี่ยแหละเป็นถุงแต่เขาก็มีขายด้วยนะเราเห็นคนแบบไปซื้อกันเต็มเลยทุกคนเนาะน่ารักดีเนี่ยตรงนี้ก็เป็นแบบอย่างนี้นะคะทุกคน อันนี้คิดว่าเอาไปใช้ในซูเปอร์น่าจะดีเลยแหละเพราะว่าเวลาเราไปซูเปอร์นะเขาก็ไม่มีถุงแล้วนะคะเดี๋ยวนี้เราก็ใช้ถุงแบบนี้เอาเนาะหรือว่าใครแบบจะไปใส่ของก็ได้เพราะมันค่อนข้างหนามากเลยนะทุกคนเนี่ยมันเป็นแบบ เป็นกระดาษดีมากเลยแล้วเราว่าหนามากนะคะนี่ก็เขียนว่าเซกิกุชินะคะตรงนี้เป็นแบบบริษัทเขาเนาะคือในงานเขาก็มีแบบขายแบบหลายอย่างอยู่นะคะทุกคนเนาะแต่มันมีตัวสีม่วงเนาะที่มาใหม่อ่ะน่ารักมากทุกคนมาเป็นแบบรุ่น475นะคะเห็นแล้วมันน่ารักมากเลยอ่ะแต่เราคิดว่าเดี๋ยวรอเดือนหน้าเนาะรอ <laughs> 12/12 นะคะค่อยซื้อเพราะว่า เรารู้สึกว่าซื้อใน Shopee เนี่ยมันก็ได้โค้ดลดใช่ไหมคะมันก็ถูกเนาะแล้วเราก็รอได้เราไม่ได้รีบใช่ไหมคะเราก็เลยคิดว่าไม่เป็นไรเดี๋ยวไอ้พวกตัวสีม่วงเนี่ยหรือว่าตัวอื่นที่อยากได้ค่อยแบบเดือนหน้าก็ได้นะหรือว่ารอใช้โค้ดใช้อะไรอย่างเงี้ยก็ค่อยซื้อก็ได้นะคะเพราะว่าไม่ได้รีบเนาะ ในงานที่เขาจัดนะคะที่ Emporium นะคะเขาจะจัด ถึงวันที่10ธันวาคมนะคะเพื่อนๆเนาะใครที่อยู่ในกรุงเทพหรือว่าอยู่แถวๆแบบ ละแวกนี้ก็สามารถไปดูได้นะคะที่ Emporium ชั้น1นะคะทุกคนเนาะ ก็ดีใจมากเลยนะคะที่ร้าน Take Toy นะคะเขาแบบนำเข้ารุ่น baby นะคะเข้ามาเนาะดีใจมากเพราะว่าเนี่ยสองตัวนี้เราเคยเห็นที่ตู้นะคะแต่เราไม่ได้กดเนาะเพราะว่าแบบตอนนั้นเห็นเขาขายราคา 1,000 นะทุกคน 1,090 บาทมั้งแพงมากแล้วเราก็รู้สึกว่าอุ๊ย ไม่เอาดีกว่ามันราคาค่อนข้างแพงเนาะมันก็แบบ1,000เนาะมันก็เยอะนะคะเราก็เลยไม่ได้ซื้อนะคะตอนนั้นขอบคุณนาแอดมากๆเลยนะคะที่ ทักหนูมาแล้วก็บอกว่าเนี่ยที่ร้านแบบ Take Toy เขามีแบบ น้องหมวกแดงเนี่ยมาขายด้วยเนาะแล้วเราตื่นมาปุ๊บเราก็อุ๊ยอ่านไลน์แล้วก็ทีนี้ก็รีบเข้าไปดูเลยค่ะก็เห็นว่าอุ๊ยมีแบบน้องหมวกแดงกับน้องหมาป่ามาเขามาวางขายนะคะแล้วก็มีน้องอันนี้ด้วยนะคะดีมากเลยนะคะที่เขาแบบเอารุ่นแบบนี้อย่างนี้มาขายนะคะทุกคนเพราะว่ามันก็เป็นราคาค่อนข้างแบบไม่ได้แพงเนาะแล้วก็พอใช้โค้ดใช้อะไรมันก็โอเคอะที่สำคัญคือก็เป็นของ Take Toy โดยตรงนะคะทุกคนนะมันก็เป็นของ Official อยู่แล้วไม่ต้องกลัวว่าจะเป็นของปลอมนะคะทุกคนมันก็เป็นของแท้นะคะก็หวังว่าร้าน Take Toy เขา อยากให้เขาเอาแบบรุ่นที่มันแบบว่าที่ขายในญี่ปุ่นนะคะเนาะอยากให้นำเข้ามีอยากให้มีรุ่นน้องนักเรียนที่เป็นหมวกสีเหลืองนะทุกคนคือรุ่นนั้นน่ารักมากนะคะเราไม่รู้ว่าเขาจะ restock หรือเปล่าเนาะแต่ว่าถ้าเกิดเขา restock ก็คิดว่าถ้าเกิด Take Toys เอามาขายน่าจะดีนะคะทุกคนเนาะเพราะว่าด้วยความที่เขาเหมือนแบบมีทั้งหน้าร้านเนาะที่ซีก็มีนะคะแล้วก็มีแบบตามแบบออนไลน์เนี่ยมันก็ทำให้แบบคนเข้าถึงตุ๊กตา Monchhichi ได้ง่ายๆนะคะโดยที่แบบไม่ต้องกลัวว่าเอ้ยเราจะโดนมิจฉาชีพหลอกหรือเปล่านะคะสำหรับแบบใครที่กลัวเนาะก็ซื้อผ่านแบบทางร้านแบบโดยตรงได้นะคะที่แบบ Shopee ก็ได้เนาะ เราก็รู้สึกดีใจมากที่แบบตอนนี้ประเทศไทยมี Monchhichi มาขายนะคะแล้วก็ดีใจที่แบบว่ามีหลายๆคนชอบตุ๊กตา Monchhichi นะคะดีใจนะคะที่แบบว่าได้มีแบบคนเข้าชมรม Monchhichi เพิ่มนะคะก็วันนี้นะคะมาอัปเดตตัวที่6ตัวนะคะก็ตอนนี้มีทั้งหมด111ตัวแล้วนะทุกคนเนาะก็วันนี้เป็นประมาณนี้นะคะเพื่อนๆก็เดี๋ยววันนี้ไปก่อนนะคะบ๊ายบายค่ะสวัสดีค่ะ บ๊ายบาย